สวัสดีค่ะ แอด Nui Natta มาอัปเดตนะคะ อ่านี่ก็คือ อาภาพถ่ายของ Schumann Resonance นะคะ Schumann Resonance ก็คือ เป็นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เพราะว่าพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านี่ก็คืออยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะ โลกก็เป็น มีแม่เหล็กเนาะ มีแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งตัวเราก็คือพลังงานที่เชื่อมอยู่กับโลกเช่นกันนะคะ ตัวเราเนี่ยมีมีไฟฟ้านะคะ แต่อยู่ในระดับที่ที่ที่เราไม่รู้เนาะ แต่ถ้าเราอยากจะเชื่อมเนี่ยเราก็ต้องนั่งสมาธินะคะ หลายคนที่เขา เล่าว่าเขานั่งสมาธิ หายใจ สี่แปดแปด ที่เคยพูดกันไปแล้วครั้งก่อนๆนะคะ เขานั่งนานพอสมควรนั่งได้หายใจได้เนี่ย เขาก็จะมีรู้สึกว่ามีไฟช็อตอยู่ใน ในร่างกายนะคะ เป็นรู้สึกว่าแบบนั้น นี่ก็คือเหมือนกับว่าเราปลุกภายในของเรานะคะ ให้กลับมาเชื่อมอยู่กับโลกอย่างแท้จริงนะคะ สติสัมปชัญญะเราสูงขึ้น เราเชื่อมกับจักรวาลนะคะ ถ้าใครเริ่มฝึกแล้วก็มีคำถามอะไรก็ทักมาได้นะคะ หลายคนก็สนใจนะคะ แต่หลายคนก็ ฟังไปก็ เออเหมือนผ่านหูไปนะคะ แต่อย่างน้อยก็ยังผ่านหูนะคะ เพราะว่าอาจจะยังไม่ยังคลื่นยังไม่ยังไม่เชื่อมกับ สิ่งเหล่านี้นะคะ แต่ว่าผ่านหูเนี่ยถือว่าดีนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็ Schumann Resonance นะคะ สีขาวแบบนี้แสดงว่าคลื่นจากดวงอาทิตย์เนี่ย ลงมาเยอะนะคะ มารวมกับสีเขียวซึ่งเป็น คลื่นบนโลกนี้นะคะ มันจะแรงนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เรารู้สึก เหมือนกับว่ามีอาการบางอย่างนะคะ บางคนก็มีอาการแบบ เหมือนกับเวียนหัวปวดหัวอะไรเงี้ยนะคะ แพ้ คือแต่ละคนเนี่ยอาการไม่เหมือนกันนะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะ ทานน้ำเยอะๆนะคะ สำหรับอันนี้นะคะ เขาก็บอกว่า the I in me is God himself the I นะคะ อย่าง I am เนี่ย ถ้าคนคนที่ รู้คือเข้าใจภาษาอังกฤษ หรือว่าติดตามเรื่องเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดอะไรเงี้ยนะคะ เขาว่า I am I นี่ก็คือ me ก็คือฉันนั่นแหละ ก็คือฉัน I เนี่ยก็คือเป็นประธานใช่ไหมคะ me ก็คือฉัน me กับ I ก็คนเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นประธานกับเป็นกรรมนะคะ ก็คือฉัน God himself ก็คือตัวของ God นั่นแหละ ก็คือตัวของพระเจ้านั่นแหละนะคะ นี่ Neville Goddard ที่เขาเป็นคนสอนเกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ ที่ดังมากนะคะ ในช่วงปี สองพัน ไม่ใช่นะคะ หนึ่งพันหกสิบ นะคะ หนึ่งพันหกสิบ อะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่ใช่สิ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะคะ โทษทีนะคะ ช่วงที่แอนนุ้ยเกิดพอดีนะคะ ช่วงนั้น คือ คนที่เขา จูนที่คืออย่างเป็นเทพที่มาเกิดเนี่ย เขาก็จะมาให้ความรู้เรื่อยๆนะคะ คือ God จิตใต้สำนึก จิตบริสุทธิ์ดั้งเดิม สติสัมปชัญญะ นี่ก็คือจักรวาลนะคะ จักรวาลก็คือ God นั่นเองนะคะ ก็คือพระเจ้านั่นเอง คือเขาเรียกได้หลายหลายอย่างนะคะ ไม่ใช่เป็นเพราะ ศาสนาอะไรทั้งสิ้นนะคะ แอนนุ้ย เชื่อว่าพูดว่าพระเจ้าเนี่ย พูดว่า God เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าแอนนุ้ย นับถือศาสนาคริสต์หรือศาสนาอื่นใดนะคะ คือศาสนาเนี่ย ก็เป็นคำเป็นความเชื่อ ของคนที่นำมาสอนนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นจักรวาลนะคะ เป็นชื่อรวมๆ เป็นชื่อแบบกลางๆนะคะ คือ จิตใต้สำนึกหรือว่าพระเจ้าหรือว่าอะไรต่างๆที่เขา เพราะว่า มันไม่มีคนสอนนะคะ ไม่มีตัวตนไงคะ จิต ใต้สำนึกเนี่ยมันไม่มีตัวตน คนก็เลยตั้งชื่อไปแบบเยอะแยะมากมาย แต่ มันมีไอเดียเดียว มันมีไอเดียเดียวก็คือสติสัมปชัญญะที่อยู่ใน ในจิตของเรานะคะ ในแบบจิตบริสุทธิ์นั่นเอง ซึ่งมีแต่ความรัก มีแต่ความเห็นอกเห็นใจ มีแต่ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เขาว่าหมายหมายถึงความหมายของว่าที่ว่าพระเจ้าอยู่ในตัวคุณน่ะก็คือสติสัมปชัญญะนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้แอนนุ้ยก็ จะ อันนี้ลงโพสต์ใน Facebook นะคะ The I in me is God Himself Neville Goddard อ่า หมายถึงพระเจ้าที่อยู่ในตัวคุณนั่นเอง ฉันในฉันคือสติสัมปชัญญะ สิ่ง สติสัมปชัญญะที่สูงขึ้นนะคะ สามารถเชื่อมกับคลื่นพลังงานกับจักรวาล เป็นหนึ่งเดียวนะคะ ตัวเราเนี่ยเป็นพลังงานนะคะ ถ้าเรียนไปแบบลึกๆเนี่ย มัน เราจะเข้าใจนะคะ คือถ้าถ้าเกิดเมื่อก่อนเนี่ยแอนนุ้ยก็ไม่เข้าใจนะคะ เอ้ย เป็นพลังงานได้ยังไงอะไรเงี้ยเนาะ เราไม่เห็น เออ ลมเนี่ยเป็นพลังงาน ไฟเนี่ยเป็นพลังงานอะไรเงี้ยเนาะ แต่มันเป็นพลังงานอยู่ในสถานะที่เป็นเหมือนร่างกายไงคะ ถ้าตัวเรามีพลังงานสูงเราก็จะมีความสุข ถ้าเรามีอาการโศกเศร้ากังวลเนี่ยเราก็จะ มีเรียกว่ามีพลังงานต่ำนะคะ แล้วก็เออไม่สบายอะไรเงี้ยนะ พลังงานต่ำ นั่นแหละค่ะ เราคือพลังงานนะคะ ทีนี้ ถ้าเรามีพลังงานสูงเนี่ย เราก็จะเชื่อมกับจักรวาลนะคะ จักรวาลก็คือจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะ จิตบริสุทธิ์ที่มีแต่ความสุข มีแต่ความรัก สติสัมปชัญญะก็คือความสุขความรัก คือความจริง คือแสงสว่าง คุณคือทุกอย่างที่เหมือนสวรรค์บนโลก บนโลกนี้นะคะ คุณคือพระเจ้าในตัวเรา เอ่อ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้นั่งเงียบๆนะคะ นิ่งๆทุกวันนะคะ ฝึก ควบคุมลมหายใจเพื่อค้นหาพระเจ้าในตัวคุณ นี่คือการตื่นครั้งยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็แนะนำให้ฝึกหายใจ อ๋อ นี่ก็เขียนผิดนะคะ ฝึกหายใจ สี่แปดแปด นะคะ ก็คือ อ่า มันมีอยู่วันหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ที่แอนไม่รีบนะคะ นอนตื่นมาแล้วก็ เออ นอนทำสมาธิบนเตียงนะคะ นอน คือเรานึกถึง เออ ชีวิตเราช่างมีความสุขเหลือเกินอะไรนะคะ นี่คือวิธีการตื่นนะคะ ไม่รีบแล้วก็ อ่า จินตนาการว่าชีวิตเราเนี่ยมีความสุขเหลือเกิน มีแต่ครอบครัวที่เรารักนะคะ อยู่บนเตียงที่เหมือน เอ่อ ไฮโซ จังเลยอะไรเงี้ย เออ มีคนทำอาหารให้กิน นี่คือจินตนาการนะคะ เสร็จแล้วเราก็ หายใจนะคะ เอ่อ แอนนุ้ยก็นั่ง ก็กลั้นหายใจ เอ่อ สี่แปดแปด นะคะ หายใจเข้านับ หนึ่งถึงสี่ นะคะ แล้วก็กลั้นหายใจ นับ หนึ่งถึงแปด แล้วก็ปล่อยออกมา อ่า นับ หนึ่งถึงแปด นะคะ แต่บางทีแอนนุ้ยก็อยากลองกลั้นหายใจนานๆสิ นาน เท่าที่จะนานได้ แล้วก็ปล่อยออกมานะคะ ช้าๆ คือทำแบบนี้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อวานนี้คือรู้สึกกระฉับกระเฉง มีความสุขมาก เพราะว่าเราตื่นนอนอย่างถูกวิธีนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะทำลองทำแบบนี้นะคะ ลองลองทำดูนะคะ วันนี้ตื่นมาก็รีบนิดนึง แต่ว่าคือไม่รีบจัดนะคะ แต่ว่ายังมีเวลาที่ว่าเออเรายังจินตนาการได้อะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าไม่มีเวลาทำสมาธิบนเตียงนะคะ ก็เลยเออรู้สึกว่าไม่ไม่เหมือนเมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าก็อยากทำวิดีโอนะคะ อันนี้อยากจะบอกเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็คือถ้าเราตื่นนอนแบบนี้ทุกวันนะคะ เราจินตนาการเพราะว่าจิตเราเนี่ยกำลังว่างนะคะ เรากำเรายังไม่มีสถานการณ์อะไรที่แบบภายนอกมารบกวนนะคะ อย่างเช่นทีวีโลกโซเชียล เพื่อนเอ่อเอ่อคนนินทาอะไรเงี้ย เพื่อนข้างบ้านอะไรเงี้ยนะ คนที่ทำงานด้วยเออเอ่อมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเขาก็จะมาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยนะคะ บางทีก็เล่าเรื่องละคร บางทีก็เล่าเรื่องเอ่อข่าวต่างๆ มีอุบัติเหตุที่ไหนอะไรเงี้ย นั่นคือขยะทั้งสิ้นเลยนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ มันก็เลยไม่มีพื้นที่ที่เราจะจินตนาการนะคะ ทีนี้แอนนุ้ยก็เริ่มเรียนแล้วก็เริ่มงดข่าวต่างๆ งดทีวี แม้แต่ทีวีที่บ้านนะคะ แอนนุ้ยก็คือสามีเปิดเนี่ยก็พยายามไม่เดินผ่านนะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่เราแวบเนี่ยจิตใต้สำนึกมันบันทึกไว้หมดแล้ว ทีนี้ถ้าเราดูมันก็พื้นที่มันก็จะรกรุงรังนะคะ มันไม่สะอาด ถ้าเราอยากจะจะให้มันสะอาดก็คือเราก็คือแบบใส่ของดีๆไปเยอะๆ เราจินตนาการสิ่งที่เราต้องการ อันนี้ก็คือสิ่งที่แอนนุ้ยกำลังทำอยู่นะคะ นี่ก็คือแบบการที่เราเชื่อม เราล้างสิ่งสกปรกออกเพื่อที่จะเชื่อมกับจิตที่บริสุทธิ์ที่เราเคยมีอยู่ตอนที่เราเกิดนะคะ นี่ก็คือสิ่งนี้นะคะ อันนี้ก็บอกว่าเชื่อมั่นในแผนนะคะ มันเป็น Who Hallelujah ที่ใหญ่กว่ามาก ก็คืออันนี้น่าจะเป็นความอุทานนะคะ Hallelujah อันนี้ก็คือแบบมันใหญ่มากๆอ่ะกว่าที่คุณคิดนะคะ แผนการที่เขาวางแผนมาเพื่อให้ทุกคนได้ตื่นเนี่ย มันใหญ่ มันใหญ่มาก คือแอนนุ้ยเนี่ยตื่นเต้นมากนะคะ คือ คือตื่นเต้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ว่าเออรู้ว่าเราเนี่ยคือพระเจ้า พระเจ้าก็อยู่ในตัวเรานี่นะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ชัดนะคะ จนกระทั่งตอนนี้ข้อมูลมันเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เราก็รับ แล้วก็ตื่นเต้นไปเรื่อย มันต้องยิ่งใหญ่มากๆ เรามีพลังมากจริงๆนะคะ เรามีพลังมากจริงๆ แต่เราถูกกดให้ไม่รู้ว่าพลังเราคืออะไร แล้วก็ถูก เหมือนกับว่า สร้างโปรแกรมให้มีแต่อะไรลบๆโดยอัตโนมัติ ความซาบซึ้ง ความคิดแล้วก็มี การใส่อารมณ์ที่ซาบซึ้งเนี่ยก็คือการที่ เราส่ง โค้ดก็คือรหัสไปที่จิตใต้สำนึกนะคะ แล้วจิตใต้สำนึกก็จะ สำแดง การปรากฏให้เรามีอนาคตแบบที่ที่เรา อยู่ในปัจจุบันเนี่ย คือสิ่งที่เราไม่ต้องการเพราะว่ามันอัตโนมัติไง การที่เรา เห็นอะไรแล้วโศกเศร้าโดยอัตโนมัติดีใจโดยอัตโนมัติ อะไรต่างๆเนี่ยมันจะ มันจะปรากฏมาในชีวิตของเรานะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการเพราะฉะนั้น มันทั้งวันเลยแหละ มันคือสิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะ คือ พอเราตื่นรู้แล้วเรารู้ว่าอะไร คือสิ่งที่เราต้องการอะไรคือสิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดค่ะ แต่คนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้นะคะ มันยังไม่ชัดเจนนะคะ คนที่แบบว่าเออ รู้แต่รู้ไม่จริงก็ยังไม่ชัดเจนนะคะแต่แอดนุ้ยรู้แล้วแต่ยังปฏิบัติไม่ได้นะคะคือแบบยังเริ่มเริ่มอยู่เพราะฉะนั้น อาจจะพูดแบบกลับไปกลับมานิดนึงนะคะก็ขออภัยนะคะแต่ว่าเออเวลาที่เราพูดกับคนอื่นที่เขายังไม่รู้เนี่ยเขาก็จะ เอ๊ะ มันอะไรอ่ะเขาคือเขาไม่ไม่รู้จะตอบโต้ยังไงนะคะ อันนี้ก็ ก็เหมือนกับว่าพูด ใส่ใส่ต้นไม้อะไรเงี้ยเนาะคือต้นไม้ยังมีจิตใต้สำนึกนะคะแต่ว่าคนเนี่ยถูกโปรแกรมไม่ให้รู้เรื่องแบบนี้มันก็เลยยังงงๆนะคะ ก็ก็ถ้าใคร ถ้าใครตื่นแล้วนะคะก็นี่แหละค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ นั่งสมาธินะคะจุดสำคัญคือนั่งสมาธิ แบบนั่งสมาธิที่ว่า บังคับลมหายใจของตัวเองนะคะนี่ก็คือแบบจุดสำคัญนะคะแล้วก็อย่างอื่นก็ ค่อยๆทำไปนะคะไอ้การที่เรา คิดบวก แบบ ฟังคำเชิงบวกนี่มันก็โอเค แต่นุ้ยเคยเคยทำ มาแล้วมันรู้สึกว่า มันยังไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคะ <coughs> แต่การหายใจแล้วก็ทำ ฟังคำเชิงบวกไปด้วย แล้วก็ พูดคำเชิงบวก มันจะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็อยู่ภาพนี้นะคะ ก็ตัดมาจาก Facebook นะคะ Nui Natta นะคะ Facebook ใหม่ ซึ่งก็อยู่ได้เพิ่งมาสร้างใหม่ประมาณ น่าจะเดือนสองเดือนนะคะ สามเดือนอะไรประมาณนี้นะคะ การยกระดับจิตให้สูงขึ้นนะคะ เรามาได้คือเราได้มาถึงจุด เริ่มต้นของยุคใหม่แล้ว ซึ่งเราจะเห็นว่าการมาถึงของความจริงทางด้านจิตวิญญาณเนี่ย ที่สูงขึ้นเมื่อกริด เก่าถูกยกขึ้นนะคะ กริดนี่ก็คือกริดมันมันมันน่าจะเป็นพลังงานเก่านะคะ ถูกยกออกนะคะ เรามาเป็นศูนย์กลางท่ามกลางเรา เพราะเราได้เป็นหนึ่งเดียว กองทัพครูและผู้รักษาได้รับการปลุก ขึ้นทั่วโลก กองทัพคือพวกเราเนี่ยเป็น light worker นะคะเป็นกองทัพก็คือเป็นกองทหารที่ พระเจ้าส่งมาก็คือจักรวาลส่งมานะคะ เป็นครูมีครูอย่างอย่างอาจารย์เตอย่างเงี้ย คือเขาก็เป็น เป็น light worker เหมือนกันนะคะ แต่เขาไม่เคยพูดนะคะ เพราะว่าเขาแบบตื่นมาเลยโดยที่ไม่ได้มา คือแบบเขาตื่นอยู่คนเดียวเลยคือเขาเขาแบบเออเขาตื่นก่อนเลยอ่ะมันอลังการมากนะคะ แล้วก็เป็นผู้รักษาผู้รักษาคือพวกเอ่อที่รู้วิธีบำบัดนะคะ วิธีบำบัดโดยใช้พลังงานนะคะ ซึ่ง อันนุ้ยเคยพูดถึงเนาะอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์นะคะคนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับการการบำบัดพลังงานเนี่ย ก็มีแบบนี้นะคะ ก็เริ่มมีมากขึ้นนะคะ โดยที่เขาจะไม่ใช้หมอนะคะ คือ อ การบำบัด เพราะว่าบางบางทีเนี่ยเราไปหาหมอนะคะ มันก็หมอก็ไม่รู้นะคะว่าเราเป็นอะไร อย่างแอดนุ้ยเนี่ย เป็นโรคเขาเรียกอะไรนะเท้าเย็นนะคะแอดนุ้ยจะไปหาคนที่บำบัดพลังงานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เดือนหน้าเนี่ยก็ ก็จะ กำลังบุ๊กนะคะ เขายุ่งมากเลยนะคะ เขาแบบ แล้วเขาก็เก่งมากด้วย ก็จะ ก็จะลองลองทำดูนะคะ แล้วก็ถ้าได้ผลไงเดี๋ยวจะมา เผยแพร่นะคะ คือก็ได้รับการปลุก ทั่วโลกนะคะ คือจะมีคน สามารถทำแบบนี้ได้ทั่วโลกนะคะ จะเริ่มมีมากขึ้น ซึ่งไอ้นุ้ยนะคะ ก็เคยบอกไปคลิปนึงนะคะ นานแล้วแต่ไม่อยากจะ พูด อะไรให้คนแบบตื่นตระหนกนะคะ เพราะว่าการบำบัดเม็ดเบสเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ความจริงนะคะ แต่ว่าการบำบัดอย่างนี้นะคะบำบัดรักษาโดยใช้พลังงาน โดยรู้วิธี เพราะว่าเรามีพลังมากนะคะ พลังในร่างกายเราเนี่ย เราสามารถรู้วิธีบำบัด เราสามารถเรียนรู้การบำบัดแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมีเมดเบดหรืออะไร แต่ว่าถ้ามีมันก็ดีใช่ไหมคะ แต่ว่าแอนนุยเนี่ย คือเอ็นเอียงไปทางนี้นะคะ การบำบัดแบบธรรมชาติ อย่างอย่าง ซี ดี เอส อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ใช่นะคะ ก็มี คือมันมีวิธีบำบัดหลายอย่างมาก แล้วก็การกินอาหาร การ การฝึกการหายใจ การหายใจที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็การบอกตัวเอง การเขียนทุกวันว่าตัวเราเนี่ยมีความสุข เรามีสุขภาพดี เราจินตนาการนะคะว่าเราจะอยู่แบบไหน แล้วก็การที่เรา นึกถึงสิ่งที่เราต้องการตลอดเวลาในในแต่ละวันเนี่ย โดยที่ไม่มีข่าวไม่มีโลกโซเชียล มารบกวนเนี่ย นี่ก็คือการบำบัดเช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือแบบนี่ก็คือการบำบัดในในโลกใหม่นะคะ ในยุคใหม่ พระกายของพระคริสต์เป็นคนของพระเจ้า พระพระบิดาแห่งสันติภาพนิรันดร อยู่ท่ามกลางเราอยู่ในตัวเรานะคะ เราจะเข้าใจในการทำงานของเราในฐานะเวชาวเวอร์ คือเราจะเข้าใจวิธีทำงานนะคะ เวโช จริงๆแล้วเวชาวเวอร์ เวโชเวอร์เนี่ยก็คือแบบว่า เวก็คือหนทางนะคะ เส้นทางที่เราเดินดำเนินไปตอนเนี้ย เวโชเวอร์คือการที่มีคนนำทางว่างั้นเถอะ คือ จิต บริสุทธิ์ของเราเนี่ยจะนำทางนะคะ จะบอกเราว่า เออ จะส่งคนมาหรือว่าจะนำทางเราไปว่างั้นเถอะ อย่างแอดนุ้ยเนี่ยเจอ อาจารย์เตเนี่ย ก็ไม่ใช่บังเอิญนะคะ เพราะว่าจิตบริสุทธิ์ของแอดนุ้ยเนี่ย บอกว่า เออ คนนี้นะจะสอนเรานะ อ่า นี่นะคะ ก็คือ way shower ก็คือแบบหนทางที่ถูกนำไปนะคะ โชว์ก็คือการเส้นทางที่ที่ ที่ถูกโชว์อ่ะ ที่ถูกแสดงให้เราเห็นนะคะ อ่า จากอาณาจักรแห่งความตายจนถึง การฟื้นคืนชีพของร่างใหม่นะคะ เราฟื้นคืนชีพอยู่ในร่าง อ่า อยู่ในร่างนี้ ร่างนี้แหละที่จะไปใน ใน ในโลกใหม่ โอ้โทษนะคะ โทษ โทษ ก็ แสงสว่างกำลังมานะคะ แสงสว่างที่มาถึงคือตัวเราพระคริสต์เอง ก็คือตัวเรานั่นแหละนั่นแหละค่ะ ตัวเราที่แท้จริงคือจิตบริสุทธิ์ของเรานะคะ ที่เรามีมาตั้งแต่เราเป็นเด็กนะคะ แต่เราถูก ตั้งโปรแกรมถูกอะไรต่ออะไรมากมายเลย ถ้าใครมีเด็กนะคะ ให้เขา ให้เขาเรียนรู้ ความรักเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ว่าเอออย่าทำนู่นอย่าทำนี่นะคะ เออมันไม่ปลอดภัยนะคะ เขา เขาเป็นคนที่บริสุทธิ์มาก เขาบางทีเขาก็รู้มากกว่าเราอีกนะคะ คือเด็กๆเนี่ยเป็นจิตบริสุทธิ์มาก คือเด็กๆที่เกิดในช่วงนี้นะคะ หลายคนจะต้องเป็นคนที่จะเป็นคนนำทางนะคะ เวโชเออร์นะคะ เวชาเวอร์นะคะ ดังนั้น ให้เรายกกางเขนแห่งอวกาศและเวลา และประกาศพระคริสต์ผู้ทรง ฟื้นขึ้น ฟื้นคืนพระชนม์นะคะ เป็น ซึ่งเป็นที่ประทับที่แท้จริงของเราท่ามกลาง ผู้บริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์นะคะ แอดแอดนุ้ยก็เขียนเพิ่มเติมไปนะ จิตบริสุทธิ์ ก็คือแบบ มันน่าจะเป็นคำอุปมาอุปไมยนะคะ เพราะว่าไอ้พระคริสต์ในตัวเราอะไรเงี้ยเนาะ คือนั่นก็คือเป็น มันเพราะว่าจิตเนี่ยไม่มีตัวตนนะคะ จิตใต้สำนึกเนี่ยเขาก็เลยแบบมีชื่อหลายชื่อมาก ในทางตะวันตกก็อาจจะเป็น อีกแบบนึงนะทางตะวันออกก็จะอาจจะเรียกอีกแบบนึงนะคะ แต่รวมๆแล้ว มันก็เป็นมันก็คือจักรวาลนั่นเองนะคะ จิตใต้สำนึกสติสัมปชัญญะนั่นเองนะคะ คือแบบ ทุกอย่างมันก็มีความหมายเดียวกันนะคะ เราอยู่ที่นี่และการเริ่มต้นใหม่มาถึงแล้ว นี่คือวันแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นิรันดร นี่คือการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นิรันดรนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า ascension นะคะ เรากำลัง ascension นะคะ แอนนุ้ยก็พูดแล้วว่าเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ อย่าบันเทิงกับสิ่งที่เขาทำให้หลงนะคะ กรงจักรคือดอกบัว ข่าวอะไรต่างๆ YouTube ตลกตลกหมาแมวอะไรต่างๆนะคะ บางทีนั่นก็คือแบบทำให้เราหลงทางนะคะ เรามีความสุขแค่ประเดี๋ยวประดาวนะคะ หรือแม้แต่สิ่งที่ วัตถุอะไรต่างๆที่เราอยากได้ก็เราอยากพอได้มาแล้ว สิ่งนั้นก็ เหมือนกับว่าเออได้รถใหม่มาเนี่ยเออมีความสุขแค่วันสองวันนะคะ อีกหน่อยก็เลิกหลายคือไม่เห่อแล้วว่างั้นเถอะแต่การ ascension เนี่ยนะคะคือ อสมบัติสติสัมปชัญญะที่เรามีสูงขึ้นเนี่ยก็คือสมบัติเราที่จะต้องสะสมนะคะ คือเป็นสมบัติที่ติดตัวเราไป ตลอด อ ตลอดทุกชาติชาติไปว่างั้นเถอะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเรา ตายไปเนี่ยเราก็ไม่ไม่สามารถเอาสมบัติไปได้นะคะ แต่สมบัติการเรียนรู้ ในสติสัมปชัญญะเนี่ยเราสามารถเอาไปในภพชาติอื่นได้นะคะ เพราะว่าเราจิตเราไม่เคยตายนะคะ ถ้าเราจำได้ เราไม่เคยตายนะคะ แต่ตอนนี้เราจำไม่ได้นะคะ แต่ให้รู้ว่าการที่เราเรียนรู้เรื่องเอ่อ เรื่องสติสัมปชัญญะนี่แหละที่เรามา ที่เรามาบนโลก เพราะว่าเราต้องการเรียนเรื่องนี้นะคะทุกคน แต่เรายังไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้เราเริ่มรู้เราเริ่มตื่นนะคะว่าเป็นอะไรอะไรที่เราจะต้องเรียนรู้ นี่คือวันแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะคะ อันนี้มันอลังการมากนะแอนนุ้ย ตื่นเต้นมากค่ะ เราเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพแห่งแสงนะคะ เราถูกนำเข้ามาในคฤหาสน์ หลายแห่ง ของพระบิดาที่เรากำลัง เรากำลังกลับบ้านค่ะ คฤหาสน์ บ้านคือโบสถ์หรืออะไรเนี่ยก็คือตัวเรานะคะ นี่คือตัวเรานะคะ นี่คือแบบ เอ่อเขาเรียกถ้าถ้าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นที่ประทับ ของพระเจ้า ก็คือตัวเรานั่นเองนะคะ อลังการไหมล่ะคะ อ่า อันนี้ก็ อนุยก็ เหมือนกับว่าเออ ใน ภาพนี้จะเป็นเอ่อก๊อปปี้มาจากในไลน์นะคะ พระเจ้าในที่นี้คือจักรวาลนะคะสติสัมปชัญญะคุณคือจักรวาลนะคะ อ่าอันนี้รู้สึกว่าจะอ่านไปแล้วนะคะ คุณในตัวคุณคือสติสัมปชัญญะที่สูงขึ้นสามารถเชื่อมกับจักรวาลนะคะ อ่า ก็ทุกคนนะคะ ถ้าใครสนใจในไลน์นะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์นะคะ เราจะนั่งสมาธิกันเดือนละครั้ง เหมือนกับว่าฝึก การหายใจ ฝึกการนั่งสมาธิ แล้วก็ เดือนละครั้งนะคะ ใครสนใจก็เข้ามานะคะ เฉพาะคนที่สนใจนะคะ แอนนุ้ยหลายคนในไลน์ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะคะ แอนนุ้ยก็อาจจะ เหมือนกับว่าเออแบ่ง แบ่งปันนะคะ ถ้าใครสนใจถึงจะ ได้ทำนะคะ คือถ้าใครจูนก็จูน ตอนนี้เขาอาจยังไม่อาจจะยังไม่จูนกับเราอะไรเงี้ยนะคะ คือเอ่อเหมือนกับที่ว่าอาจารย์ เตว่าถ้าใครจูน ก็เหมือนกับเราเนี่ยถูกดึงเข้าไปในคลื่นของเขานะคะ ถ้าใคร ที่ติดตามแอดนุ้ยก็แสดงว่าเออเราเคยเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันนะคะ เรามาจูนกันที่นี่นะคะ ก็แอดนุ้ยก็ดีใจนะคะที่ที่ให้ ความรู้แล้วก็แบ่งปันนะทุกคนจะได้ Ascension พร้อมๆกันเลย ตื่นเต้นมากนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดแต่สิ่งดีๆ ช่วงกลางวันนะคะ ตื่นนอนก็เช่นกัน ก่อนนอนก็เช่นกันนะคะ ทำเหมือนที่ที่เราตื่นนอนนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ